นะครับนะหลังจากวันจันทร์ก็ น่าจะมาแบบ ให้รูด9เนาะนะ น่าจะมาหลายน้อยนะครับนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น9495นะมาวันจันทร์ก่อนเนาะน่าจะจวดจ้าดกันอยู่พอสมควรนะครับ นะวันนี้นะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับใครเข้ามาแล้วก็ นะฝากกดติดตามนะครับนะกดติดตามนะ ครั้งก่อนวันจันทร์วันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่8เนาะนะ วันที่8ให้9น่าจะเป็น9มาปกตินะครับ95แล้วก็89แล้วก็94 VIP วันนี้นะครับฮานอย ประจำวัน พุธที่10นะครับ ตามนี้นะครับวิ่ง รูด6เด้อพี่น้องนะ วิ่งรูด6นะครับ เน้นๆนะครับ6006 64 46นะครับตัวเจาะก็ตามนั้นเลยนะครับ60 61 64 65 67นะครับนะ เลข3ตัวก็ตามนั้นนะครับนะ ไปเร็วเด้อพี่น้องนะไปเร็วต่อไปลาวนะครับสำหรับลาว รัฐบาลนะครับนะลาวรัฐบาลหรือลาวพัฒนา ประจำวันพุธที่10นะครับวันนี้ ฟันนะวิ่งรูด0นะครับ วิ่งรูด0นะครับ เม็ดเดียวนะครับ0440 3ตัว304นะครับ เน้น0330 0440นะครับตัวเจาะก็ตามนี้นะครับ02 03 04 05 06นะครับสำหรับลาวพัฒนา ลาวรัฐบาลของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ นะท่านเนาะพี่น้องนะ ท่านนะ ต่อไปมาตำไทยนะครับ ตำไทยนะครับหลังจาก ปล่อยตัว วิ่งเงินล้านเนาะนะ วิ่งเงินล้านนะครับงวดที่แล้ว นะครับ น่าจะปล่อยไป ตัวเด่นของอาจารย์น่าจะเป็น4เป็น5เนาะ เป็น5เป็น4แหละนะครับ เป็น5เป็น4เนาะนะครับตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า วันที่16เนาะมันไม่อยู่คนละเครื่อง แต่ไปวันที่17วันที่30ไหมมันอยู่ตรงไหนเนาะวันที่30น่าจะอยู่คนละเครื่องเนาะนะอยู่คนละเครื่อง นะครับน่าจะ5กับ4น่าจะออก5 5 4นะมาบนนะงวดนี้ให้ไป นะครับ2และ3นะครับตัวเด่นเงินล้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะขยายความให้อันนี้คือตัวเด่นนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปวิ่ง นะครับเนี่ยที่จะเอาไปวิ่ง นะ อันนี้คือตัววิ่งนะครับนะ เบิ่งได้พี่น้องนะเอาไปวิ่งเอา ตัวเด่นนะครับนะมีความเป็นไปได้ทั้ง2และ3นะครับมีความเป็นไปได้ทั้ง2และ3นะครับมีความเป็นไปได้ทั้ง2และ3นะครับมีความเป็นไปได้ทั้ง2และ3นะ นะครับตัวยิ่งงวดที่แล้วมันอยู่ในเครื่องนี้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะอาจารย์หาดูเครื่องนี้เนาะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ไป4และ5ก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง4และ5นะวันที่30ผลที่ออกก็คือ554เนาะนะ มาถึง2ตัวมาถึง4ถึง5นะ8 9อยู่เครื่องนี้ งวดนี้นะครับ ตามนั้นนะเดี๋ยวสำหรับหวยใบฟ้านะครับ นะประจำ งวดวันที่17นะครับของเดือนมกราคมนะครับปี67ปีใหม่นะครับ นะขยายความใน2และ3ตัวเด่น ตามนี้พี่น้องมักมัว หลักหน่วยมี5มี6มี7นะครับ มี5มี6มี7พี่น้อง นะมี5มี6มี7นะครับ มี5มี6มี7นะทันไหมเอ่ยทันไหม เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นะมี5มี6มี7นะตามนี้ ปักแห้งนะครับก็คือ5335นะ5225หมักหลายพี่น้อง หมัก แบบ เบิ่งนะ ลอตเตอรี่เด้อ ชอบมาก5335จับตัวเดียวนี่แหละ <laughs> นะครับชอบมากนะถึงหนักมากคือตัวเน้นๆนะครับ5335มันตรงกับเลขบ้านพอดีพี่น้อง <laughs> ขึ้นบ้านไม่ตรงกับเลขบ้านน้ำนะตามนั้นเลยนะครับประมาณนี้เนาะนะ มัก ชอบกับจังจับนะบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับนะ มันคงประมาณนี้นะครับนะ แต่ก็ นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ